เมื่อเช้าตอนขับรถมาทำงานอะรถติดปะ
โอ้โห ติดสิ ช่วงเนี้ยเด็กเปิดเทอมรถติดมาก นี่ถ้าไม่เผื่อเวลานะ มาสายชัวร์โดนหักเงินเดือนอีกแน่
โอ้จริงด้วย ป้าป้าป้ารีบทำงานเถอะ วันนี้งานยิ่งเยอะอยู่ด้วย
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ มาติดต่อธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ชื่อออมสินนะคะ พอดีย้ายมาจากสำนักงานใหญ่มาทำงานวันนี้วันแรกค่ะ
อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ชื่อน้ำฝนค่ะ
ชื่อบีมค่ะ นั่งก่อนค่ะ
โอ้ยลูกค้าก็ไม่มีของก็ขึ้นราคาทุกวัน กำไรก็ได้น้อยลงแล้วฉันจะอยู่ยังไงเนี่ย
เฮ้ย เที่ยงแล้ว บีม ออม ไปกินข้าวกัน
เออ เอาสิ
ร้านไหนล่ะ
ร้านข้างล่างไหม ราคาถูกดี
อืม ได้ได้ได้ อืมป่ะ ออม ไปด้วยกันไหม
อืม ไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันขอเคลียร์งานอีกแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวตามลงไปนะ
โอเคจ้ะ ป่ะบีม ไปกัน
ไป
แค่นี้ก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นแล้ว
ปรับราคาขึ้นเหรอ
อืม ก็เข้าใจแหละ ช่วงนี้ของมันแพงป่ะป่ะกินข้าวกัน
วันนี้จะกินอะไรกันจ๊ะ
เอาต้มข่าไก่ค่ะ แล้วก็
ได้
ของหนูเป็นพะโล้ค่ะ กับข้าวแกง
อืมนั่งก่อนลูกนั่งก่อนนะเดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ ได้แล้วจ้า
หิวแล้วเนี่ย อุ้ยกลิ่นหอมมาก
อืม อร่อย
อืม แซ่บ
เฮ้ย อิ่มแล้ว เออป้าคะกินกันหน่อยค่ะ
จ้า สองจานบวกน้ำหนึ่งขวดเป็นร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
ฮะ ร้อยเจ็ดสิบ ปกติมันจานละสี่สิบบาทไม่ใช่หรอป้า
ก็นี่ไงจ๊ะป้าติดป้ายปรับขึ้นราคาแล้วช่วงนี้ของมันแพง
โหยป้าแต่นี่มันเท่าตัวเลยนะปรับขึ้นขนาดนี้กะเอารวยเลยหรือไง
ใช่ทำแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะป้าบริษัทก็ให้งบค่าอาหารไปตั้งเยอะป้าเอาไปทำอะไรหมด
อ้าวพูดอย่างนี้ก็หาว่าฉันโกงลูกค้านะสิก็ของมันแพงฉันก็ต้องปรับราคาขึ้นมันผิดตรงไหน
แต่ร้านอาหารของป้าอยู่ในสวัสดิการของบริษัทมาขูดเลือดขูดเนื้อแบบนี้มันทำได้เหรอคะ
จะเอายังไงกินไปแล้วจะจ่ายหรือไม่จ่าย
เสียรู้จนได้ อ่า
แค่นี้ก็จบ ทำเป็นเสียงดังโวยวายไปได้
บีมคราวหลังเราไม่ต้องมากินร้านนี้แล้วนะเอาเปรียบผู้บริโภค
กินเสร็จกันแล้วเหรอ
ใช่
งั้นเดี๋ยวฉันไปสั่งอาหารก่อนนะ
ออมไปกินร้านอื่นเถอะร้านเนี้ยปรับราคาขึ้นตั้งเท่าหนึ่งแพงมาก
ใช่พวกฉันก็เพิ่งเสียรู้ไป
เออไม่เป็นไรหรอก ฉันกินร้านนี้แหละขี้เกียจไปที่อื่นอ่ะ
นี่ฉันเตือนแล้วนะ
อ่า งั้นเราไปกันเถอะพวกฉันไปก่อนนะ
ได้
อ้าววันนี้จะทานอะไรดีจ๊ะ
เอาผัดหน่อไม้กับพะโล้ค่ะ
จ้าไปนั่งรอเลยนะจ๊ะเดี๋ยวป้าเอาไปให้
ค่ะ
เฮ้ยเที่ยงละบีมวันนี้เราไปกินร้านไหนดีอะไม่อยากลงไปกินร้านข้างล่างแล้วอะแพง
นั่นดิไปกินร้านข้างนอกกันดีกว่า ออมไปด้วยกันไหม
อืม ไม่อ่ะ ฉันจะกินร้านป้าข้างล่างนี่แหละ
ออมแต่ร้านป้าข้างล่างมันแพงมากเลยนะเธอยังจะกินอยู่อีกเหรอ
เออใช่จานละตั้งเจ็ดสิบแปดสิบใครจะไปจ่ายไหว ออมเขารวยปล่อยเขาไปเถอะ ไปเราไปกินข้าวกัน
จ้า ไปแล้วนะคนรวย
บริษัทก็เพิ่มงบสวัสดิการร้านค้าแล้วนี่ แบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่มีใครเข้ามากินเลย
ร้านนี้อร่อยเนาะ ใช่ ราคาก็ถูกแถมยังได้เยอะด้วย
ไว้พรุ่งนี้ไปกินกันอีกดีกว่า
โอ้ยมันจะถูกแค่ไหนกันเชียวออกไปรถก็ติดค่าน้ำมันก็เสียร้อนก็ร้อนสู้กินที่นี่ไม่ดีกว่าเหรอ
นี่ป้า ที่พวกฉันยอมออกไปกินข้างนอก มันก็คือความสบายใจของพวกฉัน
ใช่ ถึงพวกฉันจะเสียค่าน้ำมัน แต่ก็ยังดีกว่าถูกป้าเอาเปรียบแบบนี้
เอาเปรียบอะไรก็ค่าของมันขึ้นฉันก็ต้องขึ้นราคาหรือใครจะมีปัญหากับฉัน
ฉันค่ะ ป้าต้องปรับราคาให้เท่าเดิมค่ะ ไม่งั้น ป้าก็ต้องย้ายออกจากที่นี่
ทำไมฉันจะต้องปรับราคาให้เท่าเดิมแล้วเธอเป็นใคร ยุ่งอะไรด้วย
ฉันคือผู้จัดการจากสำนักงานใหญ่ ที่ถูกส่งมาตรวจสอบความทุจริตในบริษัทนี้ไงนะคะ ผู้จัดการ ป้าปรับราคาขึ้น ทั้งทั้งที่บริษัทเพิ่มงบให้ แบบนี้ถือว่าฉ้อโกงไหมคะ
ป้าขอโทษป้าไม่ได้ตั้งใจ ป้าอยากได้กำไรเพิ่มอีกนิดหน่อยอะค่ะ
ป้าได้กำไรเพิ่ม โดยการที่เอาเปรียบคนอื่น แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ ป้าได้งบเพิ่ม แต่พนักงานในบริษัทได้เงินเดือนเท่าเดิม ช่วงข้าวยากหมากแพง ป้าควรจะเห็นใจคนอื่น ไม่ใช่เอาแต่ตัวเองรอด อีกอย่างนะคะ ป้าไม่ซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเอง ทำแบบนี้ไม่มีวันเจริญหรอกค่ะ
ป้าขอโทษนะคะป้าขอโทษค่ะ ทีหลังป้าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะป้าขอโทษจริงๆค่ะป้าไม่ขึ้นราคาแล้วค่ะป้าจะขายราคาเท่าเดิมนะคะป้าไม่ขึ้นแล้วค่ะ
ดีเลย แบบนี้ก็ไม่ต้องขับรถไปไกลแล้ว
อืม ใช่ งั้นพรุ่งนี้เราลงมากินร้านนี้แหละเนาะ
ได้ได้ นี่ แกคิดว่าฉันดูดีแล้วหรือยัง
ดีแล้วจ้า สวยที่สุด ยังไงฉันกับแกก็ได้งานที่นี่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก
แหม มั่นใจไปหรือเปล่า
ไม่มั่นใจหรอก แต่ก็คงไม่มีที่ไหน ไม่รับคนที่หน้าตาดีแบบพวกเรา แถมวุฒิการศึกษาก็ยังดีอีก <laughs> แถมวุฒิการศึกษาก็ยังดีอีก
อ่ะอ่ะไปไปไปรีบเข้าไปกันดีกว่า เดี๋ยวจะสายนะ แล้วนี่เขาให้ติดต่อตรงไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เออลองถามป้าเขาดูไหมเผื่อเขารู้
ป้าคะ ป้าคะ
ว่าไงจ๊ะ
เออหนูจะมาสมัครงานนะคะ ต้องติดต่อตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ เดินขึ้นไปชั้นสองนะคะ แล้วไปติดต่อห้องคุณเฟิร์นเลย
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
บีม ทำไมแม่บ้านคนนี้หน้าคุ้นจังเลยอะ
หึ เธอคุ้นเหรอ ฉันไม่เห็นคุ้นเลย
แต่ฉันคุ้นจริงๆนะ เหมือนเคยเห็นที่โรงเรียนอะ
โรงเรียนไหนอะ
ก็ที่เราเรียนมาไง
มัวหรือเปล่า
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว ครูจุ๋มไง ครูประจำชั้นตอนมัธยมเราอะ
อ๋อ ใช่จริงๆด้วย
เออ พวกหนูเคยเรียนห้องฉันด้วยเหรอ
เคยสิคะ หนูสุพิชชาไง
หนูชนะการค่ะ
สุพิชา ชนาการ อ๋อ จำได้ ฉันจำได้
เฮ้ย เป็นไงบ้างคะคุณครู ไม่ได้เจอกันซะนานเลย
ใช่ค่ะ สบายดีไหมคะ
สบายดีจ้า สบายดี โตขึ้นเยอะเลยนะ จำเกือบไม่ได้นะลูก
แล้วทำไมครูถึงมาเป็นแม่บ้านที่นี่ล่ะคะ
อ๋อ ก็ตั้งแต่ครูเกษียณออกมา ก็มาอยู่บ้านเฉยๆ ไม่มีอะไรจะทำ ก็เลยมาสมัครเป็นแม่บ้านที่บริษัทนี้ จะได้มีรายได้ด้วย
อ๋อค่ะ หนูไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้เจอครูที่นี่
ใช่ใช่พอได้เจอครูแล้วก็นึกถึงสมัยตอนเด็กๆเลยนะคะ ที่หนูโดดเรียนแล้วครูก็ทำโทษหนูให้หนูไปยืนอยู่หน้าห้อง หนูจำได้แม่นเลยนะคะ
เออใช่ ฉันก็จำได้เหมือนกัน แกยืนหน้าห้องทั้งข้ามเลยนี่นา
ใช่ วันนั้นนะ ฉันทั้งเมื่อยทั้งอายเลยอะ
อ่าจ้าจ้าเออ นี่พวกหนูสองคนมาสมัครงานไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ รีบขึ้นไปซะสิ เดี๋ยวจะสายนะ
ค่ะค่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอครูที่นี่
ทำไมล่ะ ฉันว่าได้เจอครูเขาก็ดีแล้วนี่
ดีอะไรเล่า แกจำไม่ได้หรือไงว่าครูเขาทำอะไรไว้
ครูเขาทำอะไรไว้ล่ะ ฉันไม่เห็นนึกออกเลย
ก็เรื่องที่แกลอกข้อสอบเพื่อน แล้วพอครูจับได้ ครูก็ให้แกติดศูนย์ไง วันนั้นแกบอกว่าแกโดนแม่ตีเลยไม่ใช่หรอ
เออใช่ วันนั้นนะ ฉันโดนตีเป็นสิบสิบทีเลยแหละ แถมฉันต้องไปแก้สูตรที่โรงเรียนตอนปิดเทอมอีก
เห็นไหมล่ะ ถ้าครูไม่ทำโทษแกแบบนั้นนะ แกก็คงไม่ต้องโดนแบบนี้หรอก
เออใช่ พอคิดคิดดูแล้วก็แค้นขึ้นมาเลย
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ครูน่ะก็ทำเกินไป แล้วไม่ใช่เรื่องสองเรื่องนะบีม ไหนจะตอนที่เรามาสาย แล้วเขาให้ยืนตากแดด เรื่องที่เราไม่ยอมทำเวร เขาก็เลยให้เราไปล้างห้องน้ำ แล้วก็เรื่องที่เราเล่นโทรศัพท์ในห้องเรียน แล้วเขาก็ยึดเราไปเป็นเดือนๆเลย แกเห็นไหม เราไม่น่ามาเจอครูเลย
แบบนี้เราต้องเอาคืนบ้างแล้วแหละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ พวกคุณที่จะมาสมัครงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าอย่างนั้นเชิญนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นเชิญพวกคุณแนะนำตัวได้เลยค่ะ เท่าที่ฉันสัมภาษณ์มาทั้งหมด โปรไฟล์ของคุณทั้งสองคนดีที่สุดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พวกคุณมีโอกาสได้งานที่นี่สูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงฉันจะติดต่อพวกคุณกลับไปอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
งั้นพวกเราสองคนกลับได้เลยใช่ไหมคะ
กลับได้เลยค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้ว ยังไงก็ได้งานที่นี่
อ้าวสัมภาษณ์เสร็จกันแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีค่ะ
หนูว่าพวกเราได้งานที่นี่แน่นอน
อ๋อจ้ะดีแล้วดีแล้ว มีงานทำดีๆจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
ค่ะ หนูไม่เหมือนครูอยู่แล้วค่ะ ที่บ้านปลายชีวิตจะต้องมาเป็นแม่บ้าน ทำงานหามรุ่งหามค่ำ
ครูเป็นคนสอนพวกหนูเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าให้ตั้งใจเรียนจะได้มีงานดีๆทำแต่ดูครูสิ ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเวรกรรม เคยจับไม้เรียวตีพวกหนู ตอนนี้ก็เลยต้องมาจับไม้กวาดใช้กรรม
หนูแต่สิ่งที่ครูทำมันก็เพื่ออนาคตของพวกเธอนะ
อนาคตของพวกหนูมันไม่ต้องมีครูก็ได้นะคะ เพราะชีวิตของพวกหนูตอนนี้มันสบายกว่าครูเยอะค่ะ
นี่หนูที่ฉันเคยดุเคยทำโทษพวกเธอก็เพราะความหวังดีทั้งนั้นนะฉันไม่ได้ทำเพราะความสะใจแต่ที่ทำไปเพราะเตือนสติพวกเธอ
ฮะหรอคะ เตือนสติหนูด้วยการประจาน
ทำให้พวกหนูอาย แบบนี้เหรอคะ ที่เขาเรียกว่าหวังดี
พวกเธอ
หนูไม่จมปลักอยู่กับที่เหมือนครูหรอกค่ะ
จริงเหรอคะ เท่าที่ดูพวกคุณก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาเท่าไหร่นะคะ
คุณเฟิร์น
พวกคุณทำอะไรกันอยู่คะ สัมภาษณ์งานกันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ กำลังจะกลับแล้วแหละค่ะ แต่พอดีเจอคุณครูเก่าก็เลยแวะทักทายนิดนึง
ทักทายเหรอ แต่ที่ฉันได้ยินไม่เหมือนคำทักทายเลยนะ
อ๋อ หนูก็แค่คิดถึงครูเขาก็เลยหยอกเล่นนะคะ
อ๋อเหรอที่เธอพูดมานี่แปลว่าหยอกเล่นเหรอ
คำหยอกเล่นของพวกคุณ ฉันว่าเอาไปใช้กับคนอื่นเถอะนะคะ อย่าเอามาใช้กับคุณครูของฉัน
เออ คุณเฟิร์นเคยเรียนกับครูจุ๋มด้วยเหรอคะ
เคยสิ แถมฉันยังเคยโดนเหมือนพวกเธอด้วย
เออแล้วคุณเฟิร์นไม่แค้นคุณครูเหรอคะ
ฉันจะแค้นเขาทำไมล่ะ ในเมื่อเขาทำให้ฉันมีทุกวันนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ครูที่พวกเธอแค้นนะแค้นหนา เขาคือแม่ของฉัน
คุณครูเป็นแม่คุณเฟิร์นเหรอ
ใช่ เขาคือแม่แท้ๆของฉัน ฉันว่าฉันต้องพิจารณาพวกคุณสองคนใหม่แล้วแหละ ว่ามีคุณสมบัติในการทำงานที่นี่หรือเปล่า
เออ
ฉันอาจจะไม่ใช่ครูที่ดีหรือสอนเก่ง แต่ฉันเป็นครูผู้ให้ ชี้แนะแนวทางให้ลูกศิษย์เติบโต ไปเป็นคนดีของสังคม
ค่ะคุณครู พวกหนูเข้าใจแล้วค่ะ
ไปเป็นคนดีของสังคม
ค่ะ พวกหนูเข้าใจแล้วค่ะ
หนูขอโทษนะคะ
ฉันจะไม่ถือโทษโกรธพวกเธอแล้วกัน ฉันยกโทษให้
ค่ะคุณครู ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แต่เรื่องการสมัครงาน ฉันก็จะว่าไปตามเหตุและผลกับสิ่งที่พวกเธอทำว่าเหมาะสมกับบริษัทฉันหรือเปล่า
ค่ะ ฉันบอกแล้วเห็นไหม ไม่ได้งานแน่เลย
ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ เป็นแม่ของคุณเฟิร์นอะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand